ใครที่ร้องเพลงไม่ได้สาเหตุเกิดจากการที่ร้องแล้วเพี้ยนร้องแล้วไม่มีโน้ต ผมอยากจะให้ฝึกไปช้าๆพร้อมผม โดยที่เริ่มต้นให้ฝึกออกเสียงให้ตรงกับโน้ตก่อน ฝึกหูให้รู้จักการฟังเสียง ตอนนี้ฟังเสียงใคร ฟังเสียงผม แล้วทำเสียงตามผมทุกอย่าง ให้เสียงของเราที่เราปล่อยให้มันเท่ากับผมให้ได้ ฝึกการฟัง ฝึกการปล่อยเสียงหนึ่งโน้ตก่อน ลองปล่อยตาม ลา ปล่อยให้ตรงกับผม ลา ปล่อยให้ตรงกับผม ลา ปล่อยให้ตรงกับผม ผมเปลี่ยนโน้ต ลา ปล่อยให้ตรงกับผม ลา ปล่อยให้ตรงกับผม ปล่อยแค่นี้ก่อน ยังไม่ต้องทำอะไร จนกว่าเราจะสามารถปล่อยได้ถูกและปล่อยได้คล่อง แล้วค่อยมาต่อสเต็ปที่สองกัน ร้องเพลงให้เก่งขึ้นไม่ใช่เรื่องยาก ถ้ารู้ปัญหา รู้วิธีการแก้ไข ไหมผมช่วยหาปัญหา ช่วยหาวิธีการแก้ไข และก็เติมเทคนิคในการร้องให้มีความหลากหลาย แก้ไขได้ตรงจุด รับรองครับ เรียนแล้วร้องเพลงได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ สนใจเรียนร้องเพลงสอบถามรายละเอียดการเรียนได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ครูชา Singing หรือที่ Facebook ครูชาสอนร้องเพลง